สวัสดีค่ะ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และดิฉันออนปริยางามสง่าค่ะ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคร่วมในพิธีวางพวงมาลา และทำบุญตักบาตรพระสงฆ์พร้อมกล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันนวมินทรมหาราชค่ะ
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำคณะผู้บริหารในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกพร้อมร่วมตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยมีนายมงคลตรีกิจจานนท์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และผู้บริหารร่วมพิธี ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ราชวรวิหาร นอกจากนี้ นายเกรียงศักดิ์กิติประภัสร์ รองผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันนวมินทรมหาราช ณ อุทยานเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ เก้า เขตดุสิต เช่นเดียวกับสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ ผู้บริหารพนักงาน PEA ได้จัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พร้อมร่วมตักบาตรเพื่อถวายพระราชกุศล น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแห่งการสวรรคตครบ เจ็ด ปี หรือเรียกว่าสัตตมวัตรของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ว่าวันนวมินทรมหาราชซึ่งพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่ายังล้วนคำนึงถึงด้วยความสำนึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้แห่งพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีคุณูปการอันยิ่งใหญ่แก่แผ่นดิน และด้วยดวงจิตที่บริสุทธิ์ของข้าราชการ พนักงาน เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงมหาดไทย สมาคมแม่บ้านมหาดไทย และภาคีเครือข่ายของกระทรวงมหาดไทยทุกคน ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และจักน้อมนำแนวทางพระราชดำริที่ได้พระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงตนเพื่อสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศชาติสืบไป
ผู้บริหารและพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคต่างน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้ทรงทุ่มเทกำลังพระวรกาย และกำลังพระสติปัญญา ปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงพสกนิกรค่ะ ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ดิฉันออนปริยางามสง่าขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ